ສະບາຍດີ ພົບກັບຊ່ອງ TAYBANHAO. ມື້ນີ້ຈະມາເລືອດແປງເປັດ ກຳລັງແປງຢູ່ທາງຫຼັງນີ້
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມັນອາບນ້ຳແລ້ວໜຶ່ງນະ
ທາງຫຼັງນີ້ລະ ນີ້ໆ
ອັນນັ້ນ
ວິ່ງແງກໆຢູ່ນັ້ນລະ
ສວຍນະ
ເລືອດແປງ ເລືອດແປງ ເລືອດແປງຕົວເປັດ ຄັກໆ ແຊບໆ ອັນນີ້ນະເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນໃດມັກກົດໄລກົດແຊເດີ ຕິດຕາມ. ເອົາ ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ມັນເນາະ ມັນຫຼາຍ.
ແຕ່ງເລືອດແປງເປັດ.
ອ້າຍ ເຂັ້ມ ອັນນີ້
ມັນຈະມາເປັນຕົວ
ອັນນີ້
ອັນນ້ຳ
ນ້ຳເຊື່ອເມີຍ ເຊື່ອຈໍພຽງ ອັນນີ້ ກໍເລີຍເບິ່ງ ອັນນ້ຳເຊື່ອ
ນ້ຳນີ້ແຫຼະ ມັນ
ເລີຍວ່າຍິງມາ
ຄັກເບິ່ງເລືອດແປງບາດນີ້. ເຮັດເປັນຄຳເລີກັນມື້ນະ.
ຍັງຫຼາຍປານນີ້ ແນ່ນອນ.
ນ້ຳຊື້ສອງຖ້ວຍເລີຍ
ຕ້ອງໄດ້ຊື້ແລ້ວກ່ອນ.
ໂອເຄດອກ ສະນັ້ນນະ.
ນີ້ເປັນແລ້ວອັນນີ້
ອັນນີ້ຫວາ?
ນີ້ເປັນແລ້ວ.
ຄັກໆຢູ່ດຽວນີ້.
ອັນນີ້ກໍເປັນ ແຕ່ມັນຍັງ ມັນຫຼາຍ.
ຝູງບິນຕ່ຳນີ້ເອ ມັນນີ້ແມງງອນນະ.
ອັນນີ້ຊິເປັນແລ້ວ
ມັນຍັງເຂັ້ມແຮງນະເບິ່ງ ຍັງແລ່ນປິງໆ ຄ້າຍວ່າຈະເປັນດີເດ້ເນາະ.
ນີ້ກັບ ກັບນີ້
ກັບ
ຫົກຈານ ຈານເຍີພ້ອມ.
เป็น
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเนาะ
เป็น
ถาเบอร์หนึ่ง เมนูมันมีนะ จุบนอ
จุ่มน้อย
นี่แม่ครัวน่ะ สุดยอด
มาแม่
เสื้อข้าวครัวเลยวันนี้นะข้าวครัวลานนา คักๆเบิ้งบานนี้
ไอ้นั่นแล้วเหรอ อันเราเอามา
ไอ้น่าแล้วเอามากินพี่
เอาอยู่บูบู
แต่อู้น่าแซ่บแต่
คักๆๆอยู่เถอะนี่นะ
ป้าหนุ่มหน่อยมึงน่า
โอ้ย
เอาพวงหน่อยไป
คักบัดนี้นะ ซอง TAYBANHAO
ซองน่ะ
เออ
ภาษาอังกฤษเหรอ
นี่กูเชื่อก็ได้
ไม่
มาเลยเลิกเล่า เลิกเล่า
มาบอกนี่น่ะ
ไม่จ่าจานหนึ่งอ่ะ
ไปเลย
เดือดแปงเดือดแปง
นี่นะ มึงเอา
พอดีหรอก
คักบ่
ครับ
ไม่ เข้ามาเข้ามา ญาติกิน
นู่มาพี่นู่นน่ะ
หลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อย นี่สมาคมนะ
กินอุ่นแล้วก็
นี่แล้ว
เดือดแปงเป็ด
มาเอาเมื่อได้สุดอ่ะ
เออแม่เดี๋ยวจะเอามา
ทีมงานยานาย
เบอร์ใกล้นายันนายของคล่ำแล้วยามนี้
อย่านายให้หลาคนสูง
เออ
นะ
นั่นยายทางกิน
คักบ่ คัก แซ่บแซ่บสุด
ซุปกระแซบ
ซุปกระแสบเลย
ได้แล้วข้าง
หนึ่งเคยไหมเด็ก
สบายสบาย
คือบุไรเลย
ได้แล้ว
คือว่าคือบุไรเลย
นี่คือโบราณทำเนื้อ โรย
เอาที่มันสวย
โอ้
เจอกำเยอะกว่านี้เนี่ยผ่าพายเลยนะ
กำเยอะนี่คัก
ที่รัก
คำเทๆนึงไหมบ่าว
เพศแล้วเนาะ ยังกินบุไรเนาะ
เออ
รอดบ่
อะไร
อันนี้ก็มีอยู่แล้ว
มันกินข้าว
อันนี้ก็น่าช่วย
เนาะ
โอ้
บ้าเผา
โอ้ มือหน่วยหนึ่งหัวลาได้มาแล้วล่ะ
แม่กันแม่ผู้ชายบอกมันจะเห็นนั่นแต่แม่กัน เป็นถึงฟุ้งอยู่
ถ้าก็เลยเอาเยอะอีก
ผักหอมน่ะเอาไปกับแม่ ลาบเลยกับลาบเลย
ลาว
โอ้สุดยอด
นี่แหละมันรีบกะปิอยู่อี
ลืม
สนุกกับกะปิสนุก
แช่ไป
กินหรอก จ้าเห็นเอ็ด
งานเมียเพิ่นอะไรอันนี้
นี่เลยมาไป
แม่เหอะแม่เหอะ
คือเราไม่แก้เรามาเจ้าบวงเหลือ
แซ่บหลายแซ่บหลายพอบ้างเลย
เสียบหลายเด้
แซ่บหลาย
เป็นกำเยอะเลยแม่เท่าน่ะ
กำเต็มเลย
เป็นกำเยอะๆจังโอ
คือน้ำลายเด้อ
เออ
เพราะอาหารค่อยเซฟหลาย ตะวันมาบอก
มีก็ได้
อ่อน มา
เราเรื่องครับ
คักอยู่เดือดแปลงเท่านี้
<coughs>
เดือดแปลงเป็ดเดือดแปลงเป็ด
ป่นเอาดิเสื้อแบบ
มันไม่เหยื่อเอง อะไรอ่ะ ภาพแล้ว
กับกะปิ
พี่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ทำอย่างผมเนาะ
บุไรนั่นพี่
เออก็มีแม่พากินเลย
ไอ้เอาสวนหนูเก็บเอาเขาแล้วงอกไปเห็นบุเลอร์นั่นคุ้มใจบ่
ลองแม่
เห็นเขาห้างไงมา
นักสู้ชีวิตไปกินกับควานไทยเลย
<laughs> ควันไฟอยู่คางนี่เมื่อก่อนนี่ โอ้
ซุปผักคันบุรีไปแตะนี่
สุดยอด
เขาเบิ่งเนาะ
เอาบ่
จะมากินไหมนะ
กินหน่อยเสียง
เด้อมาเด้อมาเด้อ
มากินนี่นะ
แปลงเด้อ
เป็นแค่ออก
เยอะเลย
คำเยอะๆหนึ่ง
ลูกโดด
เลย ยืมก่อน
เอาหัวผักบัวง่อยอะไรแม่
เดิน
ตั้งหลังนอก
บ่เผ็ดหรอ
นี่พอมัมนี่พอมัมนี่
เขาสร้างภาพอ่ะ
แม่นแล้ว
เบาข้าว
สุดยอด
มันไปดูไรเนี่ยมันควันเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยกินข้าวไอ้ควันไผ่
เรียบร้อย เลือดแปลงครับ นี่ยังอยู่นี่มากกว่านั้น สุดยอดแซ่บๆเด้อ ทานได้มากสวยก็ไลค์กดแชร์ติดตามส่อง TAYBANHAO เด้อ แล้วพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย